อันนี้เป็นรถไอ้ปีไหนพ่อ
รุ่นนี้ มันเขาน้ำเขาแต่ว่ามันปีแต่ว่าจำไม่ได้แต่ว่าจดทะเบียนปี12
โอ้เป็นรถนำเขารถนอกป่ะครับนี่
แม่น แต่ว่ามันขึ้นของกรมตำรวจ
ครับผม
บัดนี้มาออกจากกรมตำรวจมาแจ้งจดทะเบียนขนส่งปี12
ว่าพี่น้องไอ้นี่เป็นรถ
ที่โดนอยู่
กระบะ รุ่นโบราณนี่ครับพี่น้อง
เพราะ ว่าผมก็67 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
ลูกเราซื้อมาผมเป็นเด็กน้อยผมแลนคนอยู่
ครับผม
รุ่นนี้
เป็นรถโบราณครับพี่น้องแต่ว่าเอามาขายน้ำปลาครับนี่รถขายน้ำปลาด้วยครับพี่น้องครับอ้าวบ่ธรรมดาครับผม
ครับปี
นี่ขนาดรถขายน้ำปลาครับเนี่ย <laughs> บ่ธรรมดาครับนี่ เป็นรถโบราณครับพี่น้องครับที่หลายๆคนอาจจะยังบ่เคยเห็นนะครับรถรุ่นนี้ครับ แต่ผมกับหาก็เคยเห็นครั้งแรกนะครับ
มีผู้ซื้อก็จะขายอยู่ในราคากัน
เน้นบ่ครับ
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับคันนี้
เว้ย เปิดไว้750,000
750,000โอ้เกือบล้าน
ครับ
นี่
ราคามันที่จริงรุ่นนี้ขนาดบ่เขากึ่งซ้ำนี่เขายังราคาเป็นล้านเลย
ครับผมแต่สภาพนี้คือตอนนี้คือขาย 700,000เครื่องนี่ฟิตเปี้ย
ครับ เครื่องแมนอยู่ผมใช้เครื่องไอ้ดีซูแล้วล่ะ
อ๋อครับผมเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วเนาะ
ครับของเก่ามันเป็นเครื่องเบนซิน
อ๋อครับผมบัดนี้มาเปลี่ยนใส่เครื่องดีเซล
ครับ
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไอ้เห็บ
ทะเบียนมีพร้อมเรียบร้อยโอนได้
<laughs> โอ้แต่อาโหลขายน้ำปลาก็ยังบ่คือหมูนะครับเนาะ <laughs> โอ้ มีแต่แนว ที่เขาบ่เคยเห็นครับไอ้ครับ อาโหลสองปากนี่ครับของเราบ่ธรรมดาเด้ครับ <laughs> เดี๋ยว
โอ้มาลงเฟซให้แล้ววะ
มันบ่เคยเห็นเลยแม่รถงามเด้รถคลาสสิกเด้ครับ
คลาสสิกครับคลาสสิกโบราณ
นี่ครับเบิ่ง นี่ครับดูข้างในครับผมนี่ดูภายในครับ
ข้างในก็เปลี่ยนเบาะเปลี่ยนหยังใหม่แล้วล่ะ
ข้างในยังคลาสสิกขนาดนี้พี่น้องครับ เฮ้ย
<coughs> พวงมาลัยมันผมถอดไว้ผมเก็บไว้อยู่พวงมาลัยมัน
โอ้พวงมาลัย
ของมันเดิม
กับเป็นหยังคือได้ถอดเก็บไว้วะ
ๆมันใหญ่
มันไงยันมันเสียวะ
มันใหญ่ ครับแบบมันใหญ่
<laughs> ของหายากนะพ่อเนาะ
ครับผมไม่ถอดเก็บไว้
<laughs> นี่คือถ้าพอเราเป็นเจ้าของรถคันนี้ครับเอ้ยคลาสสิกครับรถกับคลาสสิกคนกับคลาสสิกครับ <laughs> แต่ที่แน่ๆคือครับผมมักมองนี่แหละครับเอามาแก้น้ำปลาขายแล้วพี่น้องครับโอ้ยได้การครับผม